การเสด็จเยี่ยมราษฎรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ภาพที่คุ้นตาของทุกคนคือทรงถือแผนที่ ซึ่งจากแผนที่ดังกล่าวทำให้ทรงทราบข้อมูลต่างๆของทุกภูมิภาค โดยเฉพาะปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่ และแนวทางในการช่วยเหลืออันเป็นที่มาของโครงการในพระราชดำริดังจะเห็นได้จากเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ภาคใต้ ทรงโปรดให้นายเฉลียววัชรพุก อธิบดีกรมทางหลวงในสมัยนั้นเข้าเฝ้า ณ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ทรงนำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศที่ทรงเตรียมไว้มาให้ดู แล้วทรงชี้เส้นทางที่ทรงขีดด้วยดินสอไว้เป็นเส้นหนัก คือเส้นทางบ้านสามแยกไปอำเภอสุไหงปาดี และเส้นทางบ้านซากอไปนิคมพัฒนาภาคใต้ทรงรับสั่งว่าสมควรจะต้องพัฒนาให้ไปมาได้สะดวก ให้กรมทางหลวงนำไปพิจารณา เมื่อนายเฉลียวไปตรวจสอบเส้นทางพบว่าระหว่างบ้านสามแยกไปยังอำเภอสุไหงปาดี เป็นเส้นทางเกวียน และระหว่างบ้านซากอไปยังนิคมพัฒนาภาคใต้ เป็นเส้นทางภูเขาสูงชัน รถยนต์ไม่สามารถผ่านไปได้ เป็นความเดือดร้อนของประชาชนอย่างยิ่งในการคมนาคมสัญจรไปมา แสดงเห็นถึงพระปรีชาสามารถที่เชี่ยวชาญในการใช้ข้อมูลจากแผนที่และภาพถ่ายทางอากาศ จนสามารถนำมาใช้ในการช่วยเหลือราษฎรได้ กรมทางหลวงได้สนองเบื้องพยุคลบาท โดยรับมอบทางทั้งสองสายจากจังหวัดนราธิวาส แล้วดำเนินการตามพระราชประสงค์ คงเหลือแต่ทางสายบ้านสากอ ไปยังนิคมพัฒนาภาคใต้ ซึ่งสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาค่อนข้างสูงชัน ต้องใช้งบประมาณมากจึงได้ให้ใช้ทางที่มีอยู่เดิมไปก่อน